วัสดีครับผม มื้อนี้เจอกัน <coughs> เช้าๆ อีกเช่นเคยครับผม นี่ ผมจะพามายามเบ็ดครับผม เมื่อคืนใส่เบ็ดไว้ประมาณ 20 หลังนี่แหละ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ว่าจะหมานบ่หมานเนาะมื้อนี้ ไปเบิ่งผลงานกันครับ เป็นเบ็ดเขียด เบ็ดเขียด 20 หลัง ไป มาถึงหลังแรกแล้วครับผม โอ้ย ตีเขียดไปข้างพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พี่ โอ้ หลุด ตีเขียดไปพันเลยครับ โอ้ ตาเสียดายเนาะพี่น้อง หลุด หลุด โอ้โห หมายทำเลดีเลย น้ำกำลังสวยเลยพี่น้องเอ้ย หลุด โอ้ เอา หลังแรกหลุด บ่เป็นหยังครับ หลังต่อไป โอ้ เบ็ดคือไปจังซี่เนาะพี่น้อง เบ็ดคือโค้งลงไปในน้ำเลย อยู่บ่เนาะ อยู่บ่เนาะครับ เดี๋ยวผมซาวเบิ่งก่อนเนาะ อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย เบ็ดคือจังนวมๆ จังซี่ โอ้ อยู่ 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 นี่ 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 โอ้ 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 มันพันหญ้าอยู่ครับ อยู่ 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 ตัวกำลังสวยเลยพี่น้อง เดี๋ยว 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 แกะหญ้าดีๆ ก่อน ปลาค่อกำลังงามเลย โอ้ย นี่ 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 นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย เอาขึ้นไปก่อน เอาขึ้นไปก่อน เดี๋ยวสิหลุด เดี๋ยวสิหลุด นี่ โอ้โหย ใส่สวย ใส่สวย ใส่สวยเลยครับนี่ ประมาณ 5 ขีดได้เลยครับตัวนี้ ประมาณ 5 ขีดได้ 4-5 ขีดได้แน่นอนครับ ได้ต้มแล้ว โอ้โหย เอา เดี๋ยวผมจะแกะก่อน มันพันหญ้าพันหยัง โอ้ เกือบแม่นหลุด แต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกมาแล้ว กำลังสวยเลย โอ้ย เมื่อคืนฝนมันก็ตกลิ่นๆ เนาะ ตกลิ่นๆ ตกลิ่นๆ หน่อยหนึ่งครับ ผมก็เลยจับเขียดมาใส่ นี่ ใส่ถุงเฮากันเลย โอ้ นี่ครับผม หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม มันหมาน ไป เดี๋ยวไปยามกันอีก หลังต่อไป โอ้ย บ่โดนครับ หลังนี้ไม่โดน หุ่นตีเขียดลอยไปเทิงผักบุ้งเลย หลังต่อไปไม่โดน โอ้ย อากาศยามเช้านั่นแหละครับ ป่าเขาเนาะ ใส่เลาะๆ ไปนู่น ให้เบิ่งบรรยากาศทุ่งนานำครับ บางคนก็อาจจะอยู่ในเมืองหรืออยู่เมืองนอกก็อาจจะคิดถึงบ้านเฮาครับ คิดถึงอีสานบ้านเฮาว่าบรรยากาศยามเช้าเป็นซี้แหละครับ หลังต่อไป โอ้ ไปพันกับหญ้าจังซั่นอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย หลุดอีกแล้ว เบิ่ง โอ้ยเนาะ หลุดอีกแล้วครับ โอ้โห ตีจนเขียดอันนี้เลย อุ้ย น่าเสียดาย น่าเสียดาย หลังต่อไป อ้าว หลังนี้มีผลงานแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่นั่น พันกอเขาอยู่ อึ๊บ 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 โอ้ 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 อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ โอ้ เดี๋ยวผมต้องลงไปแกะก่อนครับ มันพันกอเขา ใส่กำลังป่นเลยครับ ใส่กำลังป่น นี่ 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 ใส่กำลังป่นเลยพี่น้อง นี่ เดี๋ยวขึ้นจากน้ำก่อน นี่ นี่ ให้ขึ้นจากน้ำจากท่าก่อนเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันหลุด สิบ่ได้กินอีกละ หมานหมาน แต้มที่สอง ก็ถือว่ากินดีทุกหลังอยู่ครับ เพราะว่าตีหลุดก็หลายหลังเนาะ พันกอเขา พันกอเขา อุ้มลุ่มอุ้มลุ่มเลย สองสามหลังนั่น โอ้ ถ้าใส่ไส้เดือนคือจิบ่ไหวครับ มันปลาน้อยมันก็หลายเนาะ พวกปลาเข็งปลาหยังมันก็อาจจะหล่อนเร็ว นี่ สองแต้มสวยๆ แล้วครับ หลังต่อไป โอ้ อยู่อีกบ่เนาะ ตีเข้าไปพุ่นพี่น้อง ตีเข้าเลยไปในป่าเขาพุ่น อยู่บ่ โอ้ย หลุด หลุดอีกแล้วหลังนี่ น่าเสียดาย น่าเสียดาย โอ้ย เสียงนกเขาขันอยู่ไกลๆ หลังนี่เหมือนมีอาการครับ เอ้า อีหลีด้วยพี่น้อง นี่ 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 ติดอยู่ ติดอยู่ โอ้ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ นี่ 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 น้ำบึดบัดบึดบัดเลย โอ้ย พันคอเขาอีกแล้ว มาละ เสียงมือนี่อาการ เดี๋ยว เดี๋ยว ปลดก่อน ปลดก่อน ปลดก่อนครับ ปลดก่อน พันคอเขา โอ้ย อย่าเพิ่งหลุดเด้อ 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 พันคอเขาเขาพี่น้อง มีอาการ มีอาการ แกะดีๆ ก่อน โอ้ย ใส่สวย ใส่สวย ใส่สวยครับ ใส่สวย ใส่สวยพี่น้อง ใส่สวย ใส่สวย เอา ขึ้นโคกก่อน นี่ โอ้ย ปลาค่อ โตกำลังอ้วนทั้งนั้นเลยครับ เบิ่งเนี่ย พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ โอ้ อ้วนยาวจัดลาดเลยเนาะ นี่ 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 หมาน หมาน มันหมาน เดี๋ยวปลดใส่ตะข้องก่อน แต้มที่สาม โอ้ย นี่ แต้มที่สาม แต้มที่สาม หากินเช้าๆ มันหมานกับบรรยากาศสดชื่นครับพี่น้อง แต้มที่สาม เอาใส่ถุงก่อน เพราะฉะนั้นมันอันตราย ดิ้นสะบัด หลุดลงน้ำได้ เกาะอยู่แค่ปากน้อยเดียวหนึ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ครับนี่ ดวงเบ็ดเกาะอยู่แค่ปากนี่ ถ้าว่าซั่นมันหลุดง่าย สามแต้ม สามแต้มเน้นๆ สามแต้มสวยๆ เบ็ดนี่ผมก็เหลาเองเด้อครับนี่ นี่ เอาเบ็ดประมาณเบอร์เนี่ยครับ เบอร์ 5 เบอร์ 6 เนี่ย ใส่มันกำลังพอเหมาะเลยแหละครับ ก็ใส่พวกเบ็ดเขียดเนาะ ว่าจะมีเขียดเถอะ เอา เดี๋ยวไปดูกันต่อหลังต่อไป หลังต่อไป โอ้ ตี พี่น้องเบิ่งพี่ ดวงเบ็ด เห็นบ่ครับ ดวงเบ็ดค้างอยู่ปลายป่าเขาพี่ โอ้ย พี่ เหยื่อหลุดไปเลย โอ้โห ปลาตีดีครับหนองนี่ เดี๋ยว มีเขียดมา ผมต้องมาซ้ำอีกแท้ครับ ถ้ามีเขียด หนองนี่ปลาตีดี หลังต่อไป โอ้โห ตีเขียด ตีเขียดหายไปเลย เหลือแต่คอ ตีเขียดหายไปเลย เหลืออยู่ประมาณห้าหกหลังครับผม ก็จะหมดเนาะ จะมีผลงานอีกบ่ ห้าหกหลัง ตะเว็นก็ขึ้นสายเติบแล้วครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็บ่มีหยัง บ่ได้ไปเฮ็ดงาน เอา ลุ้นกันต่อดีกว่า หลังนี้ เขียดเหลือเหมือนเคย เขียดเหลือคือเก่าอยู่ครับนี่ เขียดเหลือคือเก่าอยู่หลังนี่ ปลากะ โอ้ ผมว่าพวกปลาดุกปลาหยังหลายเด้อล่ะครับ ปลาน้อยนี่ เดี๋ยวมีโอกาสหาเหยื่อเดือนสักถังหนึ่ง น้ำนี่ใสมากเลยครับผม โอ้ น้ำใสมาก มาถึงหลังสุดท้ายแล้วครับผม โอ้ย หลังสุดท้ายเขียดอยู่คือเก่าเลยพี่น้อง เขียดอยู่เหมือนเดิม หลังสุดท้าย หมดแล้ว โอ้ย ข้าวงามคัก นี่ครับผม กะใส่เบ็ดมื้อนี้เนาะ ประมาณ 20 กว่าหลังครับ มันเหลือ ผมเสียบไปทั้งบุญที่กู้มาอีกห้าหกหลังทั้งบุญ นี่ กะปลากะนี่ครับ สามโต มีแต่โต นี่โตกำลังงามเลยครับ ใส่แบบสวยๆ ก็ถือว่าหมานเนาะมื้อนี้เนาะ หาอยู่หากิน กะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคือเก่าล่ะครับผม ขอบคุณกำลังใจที่มีให้เนาะครับผม จั่งใดก็สิหาผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆแหละครับ อ่ะ คลิปนี้เนาะ อาจจะขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผม นี่ มันๆ มันๆ ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ